การคูณเศษส่วนตอนที่3เรามาดูในข้อนี้นะครับลบ3ส่วน7นะครับลบ3ส่วน7คูณกับลบ4ส่วน5แล้วก็คูณกับลบ7ส่วน12นะครับตรงนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าแต่ละตัวนั้นติดวงเล็บทั้งนั้นเลยนะครับเอาวงเล็บออกก่อนลบ3ส่วน7นะครับ คูณกับเท่าไหร่นะครับลบ4ส่วน5นะครับ คูณกับ เท่าไหร่นะครับลบ7ส่วน12นะครับ พอเรามาดูพจน์ตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นทันทีเลยครับเอาละเริ่มเลย นะครับ เราดูตัวบนนะครับตัวบนเรามี3 3ตัดอะไรได้บ้างเนาะข้างล่าง ตัดอะไรครับ12 3 1 3 3เท่าไหร่ครับ3 4 12เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ตัวล่าง ตัดตัวบนได้ไหม7เหมือนกัน7 1 7 7 1 7เห็นไหมครับ นะครับ เห็นชัดๆนะครับ4เห็นไหมตรงนี้12นี่ยังเหลืออีก4ใช่ไหมครับ4ตัดได้ไหม4 1 4 4 1 4นะครับ ยังมีอีกไหมครับที่ยังพอตัดกันได้ มี5ตัวเดียวไม่มีแล้วนะโอเค ตอนนี้เราก็เหลือลบ1นะครับลบ1คูณกับเท่าไหร่นะครับลบ1ส่วน5นะครับคูณกับ ลบเท่าไหร่ครับลบ1เหมือนกันนะครับ เครื่องหมายลบ คูณลบ คูณ ลบ3ตัวเป็นเลขคี่อย่างนี้ลบลบได้บวกบวกคูณลบได้ ลบนะครับเครื่องหมายเป็นลบนะเป็นเลขคี่ใช่ไหม1ลบลบได้บวก บวกคูณลบก็ได้ลบนะครับ แล้วก็มีตัวเลขเหลือก็คือเศษ1ส่วน5เป็นคำตอบ นะฮะเราก็ได้คำตอบเป็นลบเศษ1ส่วน5โอเคไหมครับ ไม่ยากไม่ยาก